ประเทศไทยสร้างความฮือฮาอีกครั้ง การอนุมัติครั้งใหญ่ที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องจับตามอง เมื่อรัฐบาลไทยไฟเขียวจัดซื้อฝูงบินใหม่กริพเพนจำนวน สิบสอง ลำพร้อมแพ็กเกจเสริมที่หนักที่สุดในรอบหลายปี รวมไปถึงเรือรบฟริเกตรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเสริมกำลังทางทะเลให้แกร่งกว่าเดิม จนทำให้กัมพูชาถึงกับช็อกตาตั้ง เพราะอาวุธชุดใหม่นี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังยุทธศาสตร์ และศักยภาพที่กำลังพุ่งสูงของกองทัพไทยในเวทีภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง กระแสข่าวการจัดซื้อกริพเพนรอบใหม่นี้เริ่มมาตั้งแต่กลางปี แต่ไม่มีใครคิดว่ารัฐบาลจะอนุมัติเร็ว และอนุมัติในปริมาณที่ใหญ่ขนาดนี้ เพราะเดิมทีไทยมีกริพเพนปฏิบัติการอยู่แล้วแต่ครั้งนี้คือการเพิ่มกำลังแบบยกฝูง ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีฝูงบินกริพเพนแข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบทันที ความสามารถหลักของกริพเพนที่ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านถึงกับเงียบกริบ คือระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ล่าสุดการติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือกว่าของเดิมหลายเท่า ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่เห็นก่อนยิงก่อนและรอดก่อน ในทุกสถานการณ์รบจริง การอนุมัติชุดนี้ไม่ได้รวมแค่ตัวเครื่องบิน สิบสอง ลำเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงอาวุธเสริมเต็มรูปแบบ ทั้ง เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นใหม่ เมตอระยะไกล ระบบป้องกันตัวเอง อะไหล่ระยะยาว และระบบซิมูเลชันสำหรับฝึกนักบินไทยให้เชี่ยวชาญที่สุดแบบมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ การฝึกนี้จะทำให้การรับกริพเพนใหม่เข้าประจำการทำได้เร็วและพร้อมรบทันทีหลังส่งมอบทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับกองทัพอากาศไทยให้มีศักยภาพเทียบชั้นประเทศมหาอำนาจขนาดกลางในภูมิภาคโดยตรง ด้านกัมพูชาเมื่อมีรายงานว่าฝูงบินใหม่กำลังจะถูกอนุมัติ ก็เริ่มเกิดกระแสกังวลอย่างหนัก มีหลายสื่อในกัมพูชาพาดหัวว่าไทยกำลังเพิ่มศักยภาพแบบก้าวกระโดด จนทำให้กัมพูชาไม่สามารถเทียบได้ในทุกด้าน ทั้งอากาศทะเลและการป้องปรามทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะเมื่อไทยเสริมด้วย เรือฟริเกตลำใหม่ ที่จะทำให้กองทัพเรือไทยแข็งแกร่งที่สุดในอ่าวไทยแบบไร้คู่ต่อรอง เรือฟริเกตรุ่นใหม่นี้คือหัวใจสำคัญในดีลครั้งนี้ เพราะมันมาพร้อมเรดาร์ตรวจการทางอากาศระยะไกล ระบบยิงอาวุธปล่อยนำวิถีทะเลสู่อากาศ และทะเลสู่ทะเลที่ทำให้ฟริเกตไทยสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น สองถึงสาม เท่า พร้อมระบบต่อต้านเรือดำน้ำและความเร็วที่สูงขึ้นกว่าเรือรุ่นก่อน การอัปเกรดนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อป้องกันน่านน้ำเท่านั้น แต่ยังเพื่อเพิ่มความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ต่อเส้นทางเดินเรือ และผลประโยชน์ทางทะเลที่สำคัญของไทยทั้งหมด สิ่งที่ทำให้เพื่อนบ้านตกใจหนักคือ การอัปเกรดทั้งทางทะเลและทางอากาศเกิดขึ้นพร้อมกันภายในปีเดียว แสดงให้เห็นถึงความจริงจังของไทยในการยกระดับขีดความสามารถด้านกลาโหมในระยะยาว ขณะเดียวกันมันยังส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามในภูมิภาค หรือการปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างรอบด้าน หลังจากข่าวอนุมัติถูกเผยแพร่ออกมาในไทย กระแสชื่นชมในสังคมโซเชียลลุกเป็นไฟ หลายคนมองว่านี่คือก้าวสำคัญที่ประเทศไทยรอคอยมานาน เพราะเทคโนโลยีกริพเพนรุ่นใหม่รวมถึงเรือฟริเกตรุ่นล่าสุดจะช่วยให้ไทยกลับมามีสมรรถนะการป้องกันตัวที่ดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงยังระบุว่ากริพเพนเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ประหยัดที่สุดในโลกในด้านค่าบำรุงรักษา เมื่อเทียบกับความสามารถระดับสูงสุด ทำให้ไทยไม่ต้องแบกภาระงบประมาณมากเกินไปในระยะยาว นอกจากนี้ไทยยังเตรียมอัปเกรดระบบฐานทัพ ฮาร์ดแวร์ภาคพื้น ระบบเชื่อมโยงข้อมูลยุทธการและศูนย์บัญชาการเพื่อรองรับเครื่องบินชุดใหม่ พร้อมเพิ่มจำนวนบุคลากรที่ผ่านการฝึกขั้นสูงจากต่างประเทศ เพื่อต่อยอดการใช้งานกริพเพนให้เต็มประสิทธิภาพที่สุดทำให้การเสริมกำลังในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการซื้ออาวุธ แต่เป็นการพัฒนากองทัพแบบครบระบบ ทางด้านกัมพูชาแม้จะพยายามลดกระแสในประเทศแต่โซเชียลกัมพูชาจำนวนมากก็แสดงความกังวลถึงความเหนือกว่าของกองทัพไทยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หลายโพสต์ระบุว่าไทยกำลังก้าวขึ้นสู่ระดับที่กัมพูชาไม่สามารถแข่งขันได้อีกต่อไป โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีอาวุธและระบบสงครามสมัยใหม่เสียงส่วนใหญ่ยอมรับว่าฝูงบินกริพเพนใหม่และฟริเกตใหม่คือพลังยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคบางส่วนทันที ในทางกลับกันชาวไทยจำนวนมากมองว่านี่คือการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค มากกว่าจะเป็นการแข่งขัน การมีศักยภาพป้องกันตัวที่แข็งแรงทำให้ประเทศสามารถยืนหยัดในเวทีระหว่างประเทศได้อย่างมั่นคง และช่วยป้องกันความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพราะยิ่งกองทัพแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะถูกท้าทายจากประเทศอื่นก็ยิ่งลดลงเท่านั้น การจัดซื้อทั้งกริพเพนและฟริเกตครั้งนี้ยังทำให้ไทยได้รับคำยอมรับจากหลายประเทศว่ากำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศแบบทันสมัย ซึ่งจะมีผลอย่างมากต่อเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นการลงทุนและเสถียรภาพในระยะยาวของประเทศ จุดแข็งอีกอย่างคือการที่ไทยเลือกใช้เทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วว่าทำงานได้จริง มีความคุ้มค่าและเหมาะกับภูมิประเทศและสภาพอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อการส่งมอบเริ่มขึ้นในปีถัดไป ไทยจะมีฝูงบินที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค สามารถคุ้มครองน่านฟ้าได้อย่างปลอดภัย พร้อมเรือฟริเกตใหม่ที่จะปกป้องทะเลไทยในทุกมิติ นักวิเคราะห์บางรายถึงขั้นระบุว่าไทยอาจกลายเป็น ศูนย์กลางยุทธศาสตร์ทางอากาศและทะเลของอาเซียน ในอนาคตซึ่งหากเป็นจริงจะทำให้ประเทศไทยมีบทบาทที่สำคัญยิ่งขึ้นในความมั่นคงภูมิภาค ทั้งหมดนี้สะท้อนภาพว่าไทยไม่ได้แค่ซื้ออาวุธ แต่กำลังยกระดับประเทศทั้งในด้านความมั่นคง เทคโนโลยีและบทบาทระดับภูมิภาค และทำให้หลายประเทศรวมถึงกัมพูชาต้องจับตาดูไทยอย่างใกล้ชิด เพราะนี่คือสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงสู่ยุคใหม่ของพลังป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยมีมา